เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ โดยได้อัปเดตการขึ้นทะเบียนเกษตรกร หลังจากนี้เกษตรกรไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องลางาน ไปเพื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะคะด้วย e-Form ระบบขึ้นทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ สามารถใช้ได้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุกชนิด รวมถึงกิจกรรมทางการเกษตร เช่น ปลูกข้าว ปลูกผัก ปลูกผลไม้ ปลูกพืชแบบสวนผสม ทำนาเกลือสมุทรและเพาะเลี้ยงแมลงเศรษฐกิจ ไม่จำกัดเอกสารสิทธิ์ที่ดินนะคะ โดยท่านสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่เว็บไซต์ ในส่วนของลิงก์แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนวิธีการใช้ระบบ e-Form จะเป็นอย่างไรนั้น สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เนื่องจากรายละเอียดและวิธีค่อนข้างจะเยอะนะคะ ขอบคุณข้อมูลค่ะจากกลุ่มทะเบียนเกษตรกรศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะใต้โพสต์ก็จะมีภาพประกอบวิธีการใช้ระบบ e-Form นะคะ ใช้เพื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำหรับผู้ปลูกพืชทุกชนิด และไม่จำกัดเอกสารสิทธิ์ที่ดินนะคะ เริ่มมีผล 1 กันยายน 2565